คลองนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูครับกับ ทีดีครับสีแดงนะ ขยับขยับ กัดอยู่ข้างหน้านี่เอ้า ติดเอ็นใครเนี่ย นี่ฮะ อุ้ยหล่นครับ พอดีมันกัดอยู่ข้างตะลิ่งนะอาจจะไม่เห็นช็อตกัดนะครับผม นี่ฮะกัดทีดีสีแดงครับผม นี่ ก็เช้าๆครับไซส์สวยครับนี่ตัวแรกเลย ปากฉีก นี่ฮะ นี่ครับหมายก็เป็นหมายข้างเป็นคลองนะใส่ตีเลาะข้างเอาครับเช้าๆอย่างนี้ นี่ครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับทีดีกัดดีจริงๆครับลองหาซื้อใช้ดูนะครับผม สุดยอดมากครับ ลองตีดูครับยามเย็นๆแบบนี้ปลามชอบอยู่ตามหน้าท่อ คือเราตีได้บนสะพานนะครับสูงประมาณ4 เมตรนะตรงนี้ที่ผมยืนอยู่ เดี๋ยวลองดูครับเผื่อมีตัว นั่น โอ้โหกัดเยอะ โอ้โหปิวครับ โอ้โหไม้ต่อไม้จริงๆครับหน้าท่อนี้ ใครจะเชื่อ ตัวนี้ตัวที่3แล้วนะเมื่อเช้าได้ไปตัวนึง แต่รอบเย็นอะ มานี่ รอบเย็นตี2ไม้2ตัวครับสุดจัดครับนี่ฮะ ทีดีสีฟ้านะครับ เดี๋ยวนี่ฮะ ไม้ นี่ครับหมายน้ำขึ้นท่วมยากนี้นะ ทีดีครับผม ตีขึ้นยากนะ ค่อยๆลากมาใช้ มัน โดนนะครับ นี่โดน ตรงนี้โดนแทน เดี๋ยว นี่ฮะ ทีดีครับผมเมื่อกี้ตัวใหญ่กัดนะ ตัวเล็กดันแย่งกัดอีก โอเคครับเดี๋ยว ตีต่อฮะนี่ฮะฝากไว้ด้วยครับทีดี เก็บเรียบครับ สีฟ้า